หมอประพัฒน์มีเรื่องอะไรคุณรุจทราบไหมคะ คุณรุจคะ คุณรุจ
ทำไมเธอจะต้องอยู่จนกว่าภคินีจะเดินได้
คะ
ตอบฉันรู้ว่าเธอได้ยินไม่ต้องมาย้อนถาม
คุณรุจทราบคำตอบไหมคะ
ไหนเธอบอกว่าไม่ใช่เพราะภคินัย
คุณรุจเห็นน้อยกับคุณภคินัยเหรอคะ
เธอก็รู้ว่าฉันเห็น
คุณรุจโกรธเหรอคะ
เธอก็รู้ว่าฉันโกรธ
น้อยทราบค่ะว่าคุณรุจโกรธแต่น้อยไม่ทราบว่าเรื่องอะไร
เธอไม่ตอบคำถามฉัน ไหนบอกไม่ใช่เพราะภคินัย
น้อยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เพราะคุณภคินัย
อารยาฉันขอโทษทีเถอะนะฉันตามเธอไม่ทัน ภคินัยจับมือเธอ ขอร้องเธอให้อยู่จนกว่าภคินีจะเดินได้ เธอตอบรับทันทีไม่ได้คิดแม้แต่วินาทีเดียว
ก็น้อยคิดคำตอบไปแล้วนี่คะ
ฉันจึงบอกไงว่าฉันไม่เข้าใจ แต่เอาเถอะเป็นว่าสิ้นชาติวาสนากันสักที ฉันจะกลับไปและจะไม่กลับมาอีก
คุณรุจก็ทราบว่าทำไมน้อยไม่กลับไปรุจิโรจน์
แต่เธอบอกว่าไม่ใช่เพราะภคินัย
ก็ไม่ใช่เพราะคุณภคินัย ทำไมคุณรุจไม่ยอมเชื่อว่าน้อยรักคุณรุจอ่ะ